สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์ REBORN นะครับจากบุคคลนะครับที่ใช้จนเกิดการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างที่ดีนะครับหรือบางคนใช้จนเกิดการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ REBORN คืออะไรแล้วในผลิตภัณฑ์ REBORN แต่ละตัวนะครับช่วยเรายังไงบ้างในการดูแลทั้งรูปร่างแล้วก็สุขภาพนะครับวันนี้เรามีคำตอบนะครับก็อย่างแรกนะครับอยากบอกเพื่อนๆก่อนว่าสาเหตุของความอ้วนหรือสาเหตุของการที่ร่างกายเนี่ยเกิดการสะสมไขมันที่เกินนะครับก็มีตั้งแต่นะครับเรื่องของภาวะโภชนาการเกินนะครับเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนน้อยเรื่องของเกี่ยวกับความเครียดนะครับเรื่องของเกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงานที่น้อยลงไปตามอายุของนะครับอายุของเรานะครับมีเรื่องของเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนรวมถึงเรื่องของการขาดสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเรานะครับบางคนก็ไม่ชอบออกกำลังกายนะครับบางคนก็เรียกว่าโรคบางชนิดก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการสะสมไขมันที่มากขึ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับปัจจัยของการที่ทำให้เราอ้วนหรือสะสมไขมันเกินนะครับมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ปัจจัยเดียวนะครับมันมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยดังนั้นการที่เราจะใช้เพียงแค่อาหารเสริมเพียงแค่หนึ่งตัว หรือการดื่มเพียงแค่กาแฟลดน้ำหนักหรือการทานยามันไม่สามารถนะครับกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุที่แท้จริงได้นะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมารู้จักว่าเรา REBORN เนี่ยนะครับ ทำงานยังไงกับร่างกายของเรานะครับแต่อย่างแรกนะครับน้ำหนักของเราเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยนะครับ4ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือกระดูกนะครับมีทั้งเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็มีทั้งเรื่องของน้ำ3ส่วนนี้คือส่วนที่ดีนะครับอีกส่วนหนึ่งครับถ้ามีมากเกินไปไม่ดีก็คือไขมันนะครับหลายๆครั้งเราไม่ทราบว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราพยายามอยากจะลดน้ำหนักแบบผิดๆนะครับร่างกายเนี่ยจะมีการสูญเสียไขมันที่น้อยมากแต่ส่วนใหญ่แล้วกลับเป็นกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกนะครับผลลัพธ์ทำให้เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราหยุดดูแลตัวเองหยุดลดน้ำหนัก นะครับน้ำหนักของเราเนี่ยจะเด้งขึ้นมาที่เราเรียกว่า yoyo effect นะครับดังนั้นวันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆว่านะครับสิ่งสำคัญนะครับ keyword ในวันนี้เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลืมคำว่าลดน้ำหนักไปก่อนนะครับแต่ให้เราจำไว้ว่านะครับเราเนี่ยจะต้องลดไขมันต้องรักษากล้ามเนื้อให้ได้นะครับต้องลดไขมันรักษากล้ามเนื้อให้ได้นะครับจะเป็นเรื่องของการสามารถดูแลทั้งรูปร่างแล้วก็นะครับลดน้ำหนักลดไขมันได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้ววันนี้นะครับทำไมเราถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ REBORN นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้อาหารเสริมทั่วไปหรือการใช้ยา มันคือการเข้าไปรบกวนกระบวนการการทำงานของร่างกายนะครับแต่มันกลับไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องจากการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับเราจึงต้องใช้เรื่องของ REBORN ที่เป็นการปรับไม่ใช่รบกวนนะครับปรับอะไรบ้างหนึ่งก็คือเป็นการปรับโภชนาการนะครับให้เราเนี่ยมีโภชนาการที่เคยกินแบบผิดๆเนาะให้มันเป็นโภชนาการที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นครบมื้อครบหมู่ครบสัดส่วนนะครับแถมคลีนปรุงคลีนสารพิษด้วยนะครับ นอกจากปรับโภชนาการที่เคยผิดๆมาเป็นโภชนาการที่ถูกต้องด้วย Reborn ละนะครับเราจำเป็นที่ต้องปรับสมดุลร่างกายด้วยนะครับเพราะอายุที่มากขึ้นการเผาผลาญการนอนหลับนะครับฮอร์โมนการขับถ่ายเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการสะสมไขมันเช่นกันนะครับจึงต้องปรับอยู่2เรื่องนี้นะครับวันนี้ครับก็เป็นนะครับผลิตภัณฑ์ Reborn นะครับที่หลายๆตัวนะครับก็จึงทำทั้ง2หน้าที่คือปรับทั้งโภชนาการแล้วก็ปรับทั้งสมดุลของร่างกายด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับก็มี2 option ที่ทำให้เรานะครับสามารถมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นไปได้ด้วยนะครับอย่างแรกปรับโภชนาการก่อนนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับหลายๆคนทราบอยู่แล้วว่าสารอาหารหลักของเราครับก็มีทั้งหมดอยู่5หมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะครับวันนี้นะครับในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเราก็มีสคิปนะครับในส่วนของโปรตีนก็จะมีทั้งนิวทริโปรแล้วก็เวย์โปรตีนนะครับในส่วนของไขมันก็มีออไรซ่านะครับในส่วนของวิตามินแร่ธาตุก็จะมีนิวเทรียมนะครับก็ขาดไม่ได้ไฟเบอร์ก็สำคัญนะครับเราก็มีโฟลพัมด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จึงถูกเติมเต็มเข้าไปอยู่ในสารอาหารหลัก5หมู่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวสคิปครับมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่คาร์โบไฮเดรตแต่มันคือ smart carb นะครับที่ทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ต้องขาดพลังงานนะครับเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตคือพลังงานหลักของเราในตอนเช้านะครับ แล้วก็ตัวที่เราเรียกว่า smart carb เพราะมันมีทั้ง Low GI แล้วก็ Low GL ด้วยนะครับสองตัวนี้ครับต่ำทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับพลังงานอย่างน่าพอใจนะครับแต่ไม่เกิดการหลงเหลือไปสะสมเป็นพลังงานนะครับรวมถึงตัวของมันเนี่ยนะครับสามารถเร่งกระบวนการการเผาผลาญไขมันร่างกายแล้วก็เร่งกระบวนการการเผาผลาญไขมันช่องท้องของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มได้นานด้วยนะครับในระหว่างมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงของเรานะครับแล้วก็ลดการดูดซึมแป้งนะครับน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้ด้วยนะครับส่วนในตัวของโปรตีนนะครับผลิตภัณฑ์ทั้งตัวนิวทริโปรแล้วก็ตัวเวนะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารโปรตีนและกรดอะมิโนที่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยังสามารถนะครับช่วยในการดึงเอาไขมันสะสมเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นพลังงานนะเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราได้รับโปรตีนมากเพียงพอนะครับเรื่องของการเรียกว่าการสร้างมวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยให้มากขึ้นไปด้วยนะครับเรื่องทำให้เมื่อไรก็แต่ที่มวลกล้ามเนื้อมากขึ้น การเผาผลาญพลังงานดีขึ้นเมตาบอลิซึมก็ดีขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้นเพราะโปรตีนก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนของความอิ่มนะครับที่พอเราอิ่มความอยากอาหารก็น้อยลงไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นการป้องกัน yoyo effect ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่น้ำหนักของเราลดไขมันลด แต่กล้ามเนื้อของเราเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นนะครับก็เรียกว่าเราการันตีได้เลยครับว่าเราจะไม่เป็น yoyo effect อย่างแน่นอนนะครับในส่วนของออไรซ่านะครับก็อุดมไปด้วยกรดไขมันที่จำเป็นครบเรียบร้อยแล้วนะครับแถมยังช่วยกระตุ้นการหลั่ง growth hormone นะครับที่มีบทบาทสำคัญอยู่ 3 อย่างนะครับคือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มมวลกระดูกนะครับแล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญเซลล์ไขมันได้ด้วยนะครับแถมยังสามารถปรับฮอร์โมนของเราให้ดีขึ้นได้ แล้วก็ในส่วนของนิวเทรียมเนาะ ทำให้ร่างกายของเราครับได้รับวิตามินกับแร่ธาตุที่จำเป็นครบละนะครับช่วยเรื่องของการควบคุมความหิวได้นะครับเป็นการเร่งเมตาบอลิซึมของแป้งไขมันแล้วก็โปรตีนได้นะครับ ยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันใหม่นะครับเร่งการเผาผลาญเซลล์ไขมันเก่านะครับ แล้วก็ในตัวของโฟลพัมสามารถนะครับปรับสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราได้นะครับทำให้การขับถ่ายของเราดีขึ้นได้นะครับนี่คือหนึ่งส่วนของการทั้ง ปรับหลักโภชนาการแล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายนะครับไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับบางคนที่นะครับยังไม่สามารถห้ามปากห้ามใจตัวเองได้นะครับแล้วก็มีตัวเอสโฟลซาเป็นตัวช่วยนะครับที่ช่วยบล็อกนะครับแป้งแล้วก็ไขมันส่วนเกินนะครับจากการทานอาหารนะครับช่วย burn ไขมันทั้งร่างกายแล้วก็ไขมันช่องท้องได้นะครับช่วยเรื่องของการดีท็อกนะครับที่ขจัดสารพิษนะครับออกจากร่างกายของเราได้นะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลนะครับก็คือไอเดียนะครับเพราะว่าบางคนมีปัญหาการนอนเนาะนะครับไอเดียจึงช่วยทำให้นะครับการนอนหลับของเราเนี่ยนะครับหลับได้ดีแล้วก็หลับได้ลึกมากขึ้นช่วยกระตุ้นการหลั่ง growth hormone ด้วยนะการเสริมสร้างมวลกระดูกการเสริมสร้างกล้ามเนื้อการเร่งการเผาผลาญไขมันจะดีขึ้นได้นะครับแล้วก็ยังสามารถป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีนะครับอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเป็นตัวที่เป็นทางลัดในการเผาผลาญไขมันของร่างกายนะครับก็คือตัว FB หรือ Fat Burn ของเรานะครับดังนั้นหน้าที่หลักเลยคือทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงลดการเกิดการสะสมไขมันร่างกายนะครับเร่งการเผาผลาญไขมันช่องท้องของเรานะครับยังยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันเก่านะครับแล้วก็ออกกำลังกายได้อึดได้นานแล้วก็ได้ทนมากขึ้นนะครับลดความอยากอาหารได้ด้วยนะครับดังนั้นบทสรุปข้อดีของ Reborn เลยนะครับก็เลยทำให้เรานะครับวันนี้ครับก็คือเราไม่ต้องอดอาหารนะครับเราสามารถที่จะไม่ต้องออกกำลังกายก็ยังสามารถที่จะลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนเลยนะครับ นะครับง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับใน 1 วันนะครับยังสามารถทานอาหารได้ปกติมื้อหนึ่งก็คือมื้อเที่ยงของเรานะครับแล้วก็นะครับเราจะไม่รู้สึกหิวถึงไม่รู้สึกโหยด้วยนะครับ ไขมันลดสุขภาพดีขึ้นนะครับเป็นผลทำให้รูปร่างดีขึ้นนะครับของแถมก็นะครับผิวพรรณดีนะครับไม่โทรมนะครับและดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะครับแล้วก็นะครับสำคัญเลยคือไม่ yoyo effect นะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับผมเชื่อว่า Reborn นะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยว่านะครับการดูแลทั้งเรื่องของรูปร่างแล้วก็สุขภาพนะครับเราจะมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ